วันนี้ไม่ใช่เริ่มต้นสิเรามาถึงจะท้ายทางแล้ว เพราะว่าเราจะมาแจกรางวัลกันสำหรับ 1 ปีสารวัตรโฮมนะครับ ก็ 1 ปีสารวัตรโฮมเนี่ยไหนๆก็ครบรอบ 1 ปีแล้ว ยังไงดีอะไม่รู้จะมีอะไรจะให้นะครับ ก็วันนี้ มีของที่แบบเป็นของที่ของไอซ์เองนี่แหละ เอามาแจกให้นะครับ ก็มีนี่แหละ มีแมสนะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีที่มอบให้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือพี่ต่ายเนาะ พี่ต่ายมอบให้มา แล้วก็มีน้ำหอมนะครับ แล้วก็มีนี่ของไอซ์เองก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ มีรูปไอซ์ด้วยนะครับ ทั้งหมด 9 รางวัลตรงนี้ที่จะได้แบบนี้ไปมีแมส2อัน แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลใหญ่ก็คือเป็นรูปภาพ รูปภาพนี้ถ้าเกิดใครดูบ้านไอซ์นะ จะเห็นว่ามันติดอยู่ตรงบันไดเนี่ยนานแล้ว ก็บ้านนั้นนะประมาณสัก4ปี อันรูปนี้น่าจะติดประมาณสักยังต่ำๆเลยประมาณ3ปีแหละ วันนี้ก็จะเอามาแจก แล้วก็ไม่ได้แค่ได้แค่รูปไป เดี๋ยวเซ็นให้นะฮะ พร้อมกรอบเอาไปเลย แล้วก็ นี่เลยของพวกนี้นะฮะ ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้เรามอบให้ นะครับ มันต้องมี6อันสิ อยู่ไหนนะ หรือมันมีแค่นี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ประมาณนี้ เป็นรางวัลใหญ่ อ๋อนี่อยู่ในมือ <laughs> พังพัง นี่นะ 6 อันนี้ แล้วก็มีแม็กอีก2อันนะครับ มอบให้ไปสำหรับคนที่รับรางวัลใหญ่เป็นรางวัลที่10 กติกามีง่ายๆแค่นี้เลยฮะ ทุกคนมี number ของตัวเองแล้ว ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้โอกาสหน้านะฮะ แต่สำหรับคนที่ลงทะเบียนมาทั้งหมด 63 หมายเลข เราจะมากดหมายเลขกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย อ้าวมี 63 เหรอ 63 ใช่ไหม 63 เหรอ 63 หมายเลขนะฮะ ทุกคนก็จะมีหมายเลขตัวเอง เราก็จะมาจับกัน ไอก็จะมาตั้งแป๊บหนึ่ง number นะครับ ถึง 63 เนาะ 63 นี่ ให้เห็นสดๆเลย สารวัตรโฮม แป๊บหนึ่ง ไม่หยุดทักครับ ไม่หยุดทัก ให้ปิดไลน์แป๊บนึง ปิดไลน์แป๊บนึง ปิดไลน์ยังไงล่ะ
เล่นใหญ่
นี่ใหญ่เหรอ แม่เมื่อยปะ
ถามได้
แม่หยุดก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยกดใหม่
โอ้โห เมื่อยดิไม่รู้จะท่าไหนอะ
มา เริ่มเลย นี่นะ พร้อม รางวัลที่1 9 รางวัลแรกตกลงมานะฮะ 9 รางวัลแรกคือคนที่จะได้ เซตเล็กแบบนี้นะฮะ จาก 63 คน มีเสียงไหมอ่ะ นี่แบบสดๆมากอะ พร้อม คะแนน 32 32 คือ 32 คือใคร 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 คือ พี่วันเดียว พี่วันเดียวนะครับ ชื่อเหมือนไอ้ตั้งให้เลย พี่วันเดียวไม่ใช่2วัน รับไปนะครับ ผู้โชคดี เดี๋ยวเราเจอกัน คนที่2 52 คือ ป้าติ๋มครับป้าติ๋มครับยินดีด้วยนะครับป้าติ๋ม ต่อไป57 57ป้านึกนะฮะป้านึกครับป้านึก
ไม่เห็น
ต่อไปคนที่4 63คนสุดท้ายเลยพี่แขนะครับอันนี้รอดึกก็ได้นะ12ครับ12มาต้นๆมา12ใครอ่ะพี่ริสานะครับพี่ริสาไอ้ว่าไอ้แสงเบาหรือเปล่าพี่ริสานะครับ ต่อไปคนที่6 55พี่เบนนะครับพี่เบน คนที่7ครับอันนี้เป็นรางวัลเล็กนะ60 60ชื่ออะไรอ่ะ เอียงเอียงเอียงเหรอเอียงใช่ไหมอ่านถูกไหมเอียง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 นะฮะ60นะครับ
อืม
พูดชื่อใครไปผิดก็ขออภัยด้วยนะ รางวัลที่8ครับยังเป็นแบบนี้อยู่นะจ๊ะ20เอ้ย20ชื่อคุ้นๆ20แม่เลนะฮะแม่เลยินดีด้วยนะมากับดวงจริงแล้ววันนี้นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะอ้าวมีอีกหนึ่งรางวัลที่เป็นแบบนี้นะฮะ หมายเลข8นะฮะหมายเลข8พี่กระแตน้อยพี่กระแตน้อยนะครับ9รางวัลจบไปแล้ว
ล่าสุดเอาสุดท้ายหยุดก่อนนะแบบนึง ขอใหญ่ๆนะ
มา พร้อมยังเนี่ย
อันนี้เปิดอยู่แล้ว
และรางวัลสุดท้ายนะครับโอ้โห เอาเล่นคำ เล่นใหญ่เล่นใหญ่ มาครับรางวัลสุดท้ายก็คือรูปภาพรูปนี้แจกจริงๆใช่ไหมแม่
แจกไปเถอะ
แจกไปเถอะ แจกจริงๆเนาะ
อ่ะแจกจริงเนี่ยไม่แจกจริงจะมาตั้งโชว์
คนที่ได้รับรางวัลรูปภาพนี้ไปนะครับก็หลังจากรับไปแล้วช่วยทำรูปที่ใหญ่กว่านี้แล้วส่งกลับมาให้ด้วยนะล้อเล่น
ฝนจะตก
ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้รับรางวัลใหญ่สำหรับปีนี้ของสารวัตรโฮมปีที่1ได้แก่ เอ้ย หมายเลข
มันดับไปแล้ว48
48ครับ48คือ อ้าว ยินดีด้วยครับคุณคือผู้โชคดีได้รางวัลใหญ่นั่นคือแม่เจนครับผม48 48ไม่ผิดนะครับยินดีด้วยนะครับแม่เจนนะครับยินดีด้วยแล้วก็ยินดีกับทุกหมายเลขนะครับตรวจสอบหมายเลขของคุณได้ไม่ต้องซื้อเรียงเบอร์ไม่ต้องซื้อสลากที่ไหนตรวจสอบจากตรงนี้นะฮะแคปภาพหน้าจอแล้วไปเช็คดูในคิวของตัวเองนะฮะ
แคป แคปแคปไว้ด้วยนะ
ให้ดูตามคิวนะครับให้ดูตามคิว นี่แคปมาให้เลย คนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกัน แล้วก็เจอกันใหม่ <laughs> เหนื่อยจังเลยไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย โอเคครับ เจอกันครับยินดีด้วยครับ